สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เราเรียนเรื่องนาฏยศัพท์มา2เรื่องแล้วนะคะ จีบกับวงนะคะ วันนี้เป็นนาฏยศัพท์การล่อแก้ว การโยตัว การโยกตัว และการกล่อมไหลนะคะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ เป็นการเข้าใจแล้วก็แสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์นะคะ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คุณค่านาฏศิลป์ถ่ายทอดความรู้สึกความคิดอย่างอิสระนะคะ แล้วก็ชื่นชมประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดจะมี2ตัวนะคะ คือแสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด แล้วก็แสดงท่าทางประกอบจังหวะอย่างสร้างสรรค์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างนาฏยศัพท์กับท่ารำนะคะ ปฏิบัติท่ารำตามนาฏยศัพท์นะคะ แล้วก็ชื่นชมการแสดงท่ารำตามนาฏยศัพท์ที่สวยงามนะคะ สาระสำคัญนะคะ นาฏยศัพท์เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อท่ารำหรือชื่อท่าที่บอกอาการการกระทำให้ผู้ชมเข้าใจและชื่นชอบในการชมนาฏศิลป์มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสาระการเรียนรู้วันนี้นะคะ เป็นการปฏิบัติท่าจีบล่อแก้ว โยตัว การโยกตัวและการกล่อมไหล่นะคะ จีบล่อแก้วเป็นยังไงนะคะ จีบล่อแก้วคือลักษณะกิริยาท่าทางคล้ายจีบ ใช้นิ้วกลางกดข้อที่1ของนิ้วหัวแม่มือนะคะ ถ้าจีบนี่เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะคะ แต่ล่อแก้วเนี่ยจะใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วกลางนะคะ โดยกดข้อมือข้อที่1ของนิ้วหัวแม่มือ หักปลายนิ้วหัวแม่มือคล้ายวงแหวน นิ้วที่เหลือเหยียดตึง หักข้อมือเข้าหาลำแขนทั้ง4นะคะ นี่นะคะท่าจีบล่อแก้วนะคะท่าจีบล่อแก้วเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เราจะไม่ใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้กับหัวแม่มือจะเป็นท่าจีบ แต่จีบล่อแก้วจะใช้นิ้วกลางกับนิ้วหัวแม่มือนะคะ กดข้อที่1แล้วก็หักข้อมือเข้าลำตัวนะคะ นิ้วทั้ง4นะคะ เหยียดตรงนะคะ ท่ายกตัวคืออะไร เป็นลักษณะการถือลำตัวเป็นหลักนะคะ มีมือและเท้าประกอบท่ารำ การยกตัวคือการก้าวเท้าขวา ตัวเอียงขวาแล้วโยนตัวไปอีกข้างหนึ่งช้าๆ ทำจังหวะโดยการยุบเข่านะคะ ย่อยุบ ย่อยุบนะคะเรียกการโยตัว นะคะ นี่คือการโยตัวนะคะ การโยกตัวเป็นยังไงนะคะ การโยกตัวคือกิริยาของลำตัวส่วนเกลียวหน้า ยักขึ้นลง ไหล่จะขึ้นลงตามไปด้วยนะคะ แต่สะโพกจะอยู่คงที่และลักคอด้วยนะคะ สะโพกเอวนี่ไม่ได้ขยับตามคอนะคะ จะอยู่กับที่นะคะ เนี่ยการโยกตัวจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปการกล่อมไหล่เป็นยังไง เป็นการหมุนไหล่ช้าๆ โดยจะเริ่มด้วยไหล่ไหนก่อนก็ได้นะคะ จะซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ เช่นการกล่อมไหล่ขวามาซ้าย ต้องเอียงไหล่ขวาก่อนแล้วค่อยๆหมุนไหล่ข้างขวาไปข้างหลัง นะคะ โดยกดไหล่ลง แล้วจึงกดไหล่ซ้ายลงไปหมุนไปอีก ไปข้างหลังนะคะ ฝึกทำท่ากล่อมไหล่โดยใช้มือกดไหล่ทั้งสองข้าง นะคะเราฝึกแรกๆนะคะเราก็ใช้มือกดก่อนเราจะได้รู้นะคะว่าเรากดไหล่ไหนนะคะไม่งั้นเราจะงงว่าเอ๊ะเรากำลังกดไหล่ไหนอยู่ไหล่ไหนกำลังกล่อมอยู่กล่อมไหล่หมายถึงว่า เรากดไหล่ซ้ายนะคะไหล่ขวาก็เป็นตัวกล่อม เรากดไหล่ขวาไหล่ซ้ายก็เป็นตัวกล่อมนะคะแรกๆเราก็ใช้มือบังคับก่อนแต่การปฏิบัติจริงๆเราไม่ได้ใช้มือนะคะ ทีนี้คุณครูมอบหมายงานนักเรียนนะคะครูอยากให้นักเรียนอ่านขั้นตอนการจีบล่อแก้วการโยตัวการโยกตัวการกล่อมไหลให้เข้าใจก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะโดยการดูภาพประกอบไปด้วยนะคะแต่นักเรียนจด วิธีการและความหมายของการจีบล่อแก้วโยตัวโยกตัวกล่อมไหลนะคะโดยที่ไม่ต้องวาดภาพนะคะส่งลงใต้โน้ตนะคะแล้วก็เลือกปฏิบัติ คุณครูตรงนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะคะลูกเลือกการปฏิบัติไม่ใช่การตั้งวงนะคะ ปฏิบัติท่าจีบล่อแก้วท่าโยตัวท่าโยกตัวท่ากล่อมไหล่อย่างใดอย่างหนึ่งมานะคะโดยถ่ายภาพนิ่งเหมือนกับการจีบการตั้งวงนะคะนักเรียนทำเหมือนแบบนั้นเลยนะคะแต่ครั้งนี้มีให้เลือกนะคะ4อย่างมีจีบล่อแก้ว มีโยตัวมีโยกตัวมีกล่อมไหล่ท่าไหนก็ได้นะคะถ่ายภาพนิ่งส่งครูใต้โน้ตแสดงว่านักเรียนส่งครู2อย่างถูกไหมลูกที่นักเรียนจด นะคะจดว่าจีบล่อแก้วเป็นยังไงยกตัวเป็นยังไงโยกตัวเป็นยังไงกล่อมไหล่เป็นยังไงแต่นักเรียนเลือกปฏิบัติมา1ท่า แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งนะคะแปะมาใต้โน้ตด้วยกันเลยส่งมาด้วยกันเลยนะคะถ้านักเรียนฟังแล้วนักเรียนไม่เข้าใจหรือว่าผู้ปกครองมีข้อสงสัยสอบถามได้ส่วนตัวนะคะโดยถามทางไลน์ก็ได้นะคะโทรมาก็ได้นะคะนี่คุณเบอร์คุณครูนะคะคุณครูให้ไว้แล้วนะคะลูกขอให้นักเรียนมีความสุขในการปฏิบัติตามท่าที่ครูกำหนดให้นะคะแล้วก็ทำชิ้นงานส่งครูใต้โน้ตนะคะเจอกันใหม่วันพุธหน้าค่ะสวัสดีค่ะ